อ้าวสวัสดีนะครับผม นั่นอิ่มยังเฮ้ย <laughs> โอ้โห อ่ะนะครับก็ตอนนี้อ่ามีเครื่องนะครับ นี่แม่ดีไม่ดีแม่ปั๊มปั๊มน้ำมันเครื่องดีรถพี่อะ ขนาดจอดยังไม่ลง <laughs> เขียว โอ้ย ต้องงั้น <laughs> แหลหลอกก็ของได้ ก็ คว่ำคว่ำนะครับน้ำเข้าเครื่องแล้วก็ตอนนี้หมุนไม่ได้เลยนะครับนี่ แตกตึ๊บเลยนะครับ อ่าแล้วก็เดี๋ยวจะรื้อดูที่ว่าความเสียหายนะครับ ถ้าปอกไม่แตกไม่อะไรก็ยังพอได้แต่ถ้าปอกแตกก็ต้องเปลี่ยน <laughs> อ่านะครับ ตัวนี้เป็นร้อยห้าแล้วใช่ไหมพี่ หรือมาอัพอ๋อตัวนั้นเป็นเป็นเครื่องกี่แรงนะร้อยยี่อ่าร้อยยี่ธรรมดาไงอ่าโอเคนะครับ ทีแรกเป็นร้อยยี่ธรรมดานะครับพี่ก็อัพไปแล้วนะครับเป็นหนึ่งห้านะครับตอนนี้ ก็ <coughs> คว่ำ <laughs> คว่ำนะครับก็เดี๋ยว จะดูที่ว่าก้านเนี่ยมันน่าจะไปแน่นอนนะครับสำหรับก้านนะครับ ก็เผื่อไง เรื่องดูงบก่อน <laughs> ก็ดูงบก่อนนะครับว่าจะใส่แคมนะครับใส่แคมแล้วก็ อ่าทำวาล์วโตนะครับก็ประมาณนี้ ไหนๆก็ถ่ายแล้วถ่วงข้อไปเลย อ่า ก็ประมาณนั้นนะครับ อ่ะโอเคช่างเดี๋ยวดูที่เป็นไรบ้างนะครับ
เก็บใส่กระมังเลย
อ่านะครับก็ อันนี้เรื่องมาแล้วนะครับโอ้โหกี่ดินนะครับ โอ้โห เต็มรูเลยไม่ได้ก้านอยู่ไหนช่าง โอ้
แตกแตกร่อง
โอ้โหนี่ไม่ได้แล้วแตก
แกประกอบแกจะรู้
โอ้โห แจ๋วเลยนะครับอันนี้คือเต็มที่เลยเนี่ยกระแทกเลยถึงก็สลักแตกเลยไม่ธรรมดานะครับ อ่ะโอเคนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตรื้อเลยนะครับ อันนี้ ถ่วงข้อเลยนะ อ่าเป็นถ่วงข้อ ก็สรุปแล้วนะครับก็คือเอาแคมนะครับแคมวาล์วโตนะครับแล้วก็ อ่าก้านแท้นะครับแล้วบอกลูกแหวนเปลี่ยนใหม่นะครับ อ่ะโอเคนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตอีกแป๊บนึงนะครับผม อ่าชุดเล็กข้างบีเขามีหมดแล้วนะครับก็ ทุนไปอีกหน่อยนึงนะครับอ่ะโอเคนะครับผม อ่ะนะครับตอนนี้ก็ กำลังใส่ปลอกนะครับ ก็เหลือแต่หลบวาล์วนะครับอันนี้บูทก็ต้องเจียนะครับนี่ ดูนะครับดูรอยนะครับ เนี่ยนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้เดี๋ยวให้ปโนตประกอบแป๊บหนึ่งนะครับผม เอาก้านแท้มาเลยเด้อ อ่ะโอเคนะครับ อ่ะนะครับอันนี้เป็นแคมนะครับ ไอตัวนี้นะ ผมบิดไฟเพิ่มไปอีกครึ่งฟัน เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลองไปเทสดู คราวนี้ เดี๋ยวดูความแตกต่างกับไอเส้นแรก ของพี่อะไรนะ
อ๋อไอ้บอยเหรอ
อ่านั่นแหละ เพราะว่าทีนี้ถ้าไฟแก่ขึ้นท้ายจะมาอีกรถอ่ะอ่า ก็ประมาณนี้นะครับอ่ะไปลองดู แผ่นชิมใส่ไปเลยประมาณเจ็ดแผ่น หลบวาล์วเสร็จยังอ่ะ อ่ะนะครับตอนนี้หลบวาล์วอยู่นะครับ เฮ้ยชิดเลยก็ได้ อ่าหลุม ห้าแปดนะครับ แล้วก็หลบวาล์วห้ามิลนะครับอ่าก็จะลึกประมาณนี้นะครับ อ่ะโอเคนะครับผม อ่ะนะครับตอนนี้ก็วาล์วโตนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับสี่สิบสี่หกนะครับ นี่แยงพอร์ต พอประมาณนะครับนี่นะครับ อ่ะช่าง
ลองเนี่ย
ลองน้ำมันดิหลัวเปล่าก็ไม่รู้ อ่ะลูกสูบนะครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับผมอนุชลองวาล์วดิ อ่ะนะครับตอนนี้ก็ประกอบเรียบร้อยนะครับมาดูที่หมุนติดไหมเนี่ยอ่ะ เฮ้ยเบาเบาไว้ โอ้ย ติดง่ายจังวะ หืมควัน โอ้ เอาต้องจับจับผ้าเลย เบาเบาเบาอ่ะ เอ็ก เอ็ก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  พอ ก็เคกกูนะ
เรียกงาน จะติดงาน ต้องใส่เพิ่มดูว่าใส่
ลองผ้าหลุดไปตรงนี้ เออเดี๋ยวบังๆไว้ก็ได้
เอาผ่าน ใส่ห้า
พออ่อน
ปรับแล้วพี่
<laughs> อ่ะ ก็ก็ถือว่าโอเคนะครับจากที่ฟังเสียงดูนะครับ อ่าก็ ไม่เคกจนน่าเกลียดนะครับก็อันนี้ขยับฟันอ่าขยับไฟแก่ไปอีกครึ่งฟันก็ทั้งหมดจะเป็นสองฟันครึ่งนะครับจากปกติจะสองฟันนะครับที่เดินไว้นะครับ อ่าตัวนี้ก็ลองลองนะครับ คือให้ไฟแก่ขึ้นอีกอีกสักนิดนึงนะครับอ่าเผื่อจะวิ่งอีกสักร้อยนะตอนนอ่ะ ก็โอเคนะครับก็ เดี๋ยวให้พี่เขาไปลองดูพี่เคยตั้งน้ำมันไหมตั้งให้ควันอ่านแต่พี่ก็ดูนะ ควันมากควันน้อยเกินพี่ก็ตั้งเอา เพราะว่าบางทีมันเราไม่รู้หรอกมันอยู่บนบกเนี้ย ตอนลองตอนขับไปเลยลองขับดูถ้าเราดูอะควันมันเยอะเกินเราก็หุบเข้าไปหน่อยแต่ส่วนมากควันน่าจะน้อยกว่าเก่าอยู่แล้ว
ไม่ใช่เก่าไม่มี
ไม่มีเลยใช่ไหมไม่มีเลยต้องจูนออกอีก ถ้าไปใช้งานจริงๆอ่ะเพราะว่า เพราะว่ารถรถแคมเนี่ยมันมันต้องใช้น้ำมันเยอะถ้าบางเกินท้ายไม่เดิน นั่นแหละ ฟังเสียงว่าไงพี่ เสียงพอได้ไหม <laughs> ไปหาใหม่ท่อพี่หาท่อที่มันเป็นทรงเดียวอ่ะ อ่าถ้ามันมีพักอย่างเงี้ยมันมันจะทำให้ท้ายไม่ค่อยเดินนะครับรถนะครับ มันนุ่มหูจริงนะครับแต่ว่ามันจะไม่ค่อยวิ่งนะครับ อ่ะโอเคนะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากจะทำเครื่องนะครับอยากจะได้สเต็ปไหนก็ทักมาเบอร์นี้นะครับศูนย์ แปด เจ็ด สาม หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า แปด เก้านะครับ ไอ้น้องมีนั่นอยู่ปาเกนนะ อ่ะแล้วก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ